สนับสนุนโดยเครื่องฟอกอากาศแมนเนเจอร์
ตอนนี้ พอเราเห็นกราฟชนิดนี้อยู่ทางซ้ายมือท่านผู้ชมรู้ไหมครับกราฟทางขวานี่คืออะไร
อืม
กราฟทางขวาเนี่ยคืองานวิจัยอีกหนึ่งชิ้นเทียบกับกราฟที่เห็นว่าฟาวิพิราเวียใช้ไม่ลงกับเชื้อโควิด แต่ ปรากฏว่างานวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลตีพิมพ์ในวารสาร Natural Product วันที่ สิบสอง เมษายนสองห้าหกสี่
อืม
ผลปรากฏว่าเชื้อมันลงครับ จากการใช้ ฟ้าทลายโจรลงมาเห็นไหมครับ แต่แน่นอน ฟ้าทลายโจรในหลอดทดลองหลอดทดลอง ไวรัสมันไม่มีใครมาย่อยให้เราเขาก็สกัดรวมแอลกอฮอล์หยาบๆทั้งหมดครบส่วน
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปลงไปในหลอดทดลองผลปรากฏว่ามันลดลงอย่างมาก จนกระทั่งได้ค่า ไอ ซี ห้าสิบ หมายถึงว่าเชื้อจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเมื่อ ใช้ ปริมาณของ ฟ้าทลายโจร ศูนย์จุดศูนย์สามหก ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร จะลดได้ไปครึ่งหนึ่ง
อืม
ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่ ฟาวิพิราเวียหาเปอร์เซ็นต์ครึ่งหนึ่งยังไม่ได้เลย
ค่ะ
ว่าต้องใช้เท่าไหร่ถึงจะได้
อืม
แล้วมันจะใช้ในมนุษย์ได้อย่างไร
ค่ะ
เอาล่ะ แล้วยังไงดีล่ะในเมื่อหนึ่งมันออกฤทธิ์อย่างชัดเจนในการลดเชื้อผมจะสรุปให้ฟังว่ามันออกกลไกถึงห้าอย่างพร้อมๆกันนะครับ กับโรคชนิดนี้หนึ่ง กลไกแรกจากงานวิจัยไม่ว่าจะโดยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็ดี
อืม ค่ะ
หรือ จากงานวิจัยของประเทศสวีเดนและอินเดียทำงานร่วมกันก็ดีสรุปว่า ฟ้าทลายโจรนะครับ จะทำหน้าที่จับกับตัวรับที่เซลล์ปอดที่เรียกว่า เอ ซี อี receptor หมายถึงว่านี่คือเซลล์ปอดเรานะครับหรือเซลล์ของมนุษย์เนี่ย มันก็จะมีตัวรับที่เรียกว่า เอ ซี อี ทู ทำหน้าที่รับ ตัวไวรัสเข้าไปจะเห็นว่ารูปร่างมันพร้อมจะรับตัวไวรัสได้เลย
ค่ะ อืม
นี่ถึงเห็นผมว่าขั้นแรกคือมันเข้าไปเกาะกับเซลล์ ตัวรับที่ปอดเราซึ่งฟ้าทลายโจรไปจับกับตรงนี้เลยข้อแรกแล้ว
อืม อา
นะข้อที่สองก็คือว่ายับยั้งกลไกที่สองคือยับยั้งเอนไซม์ที่ทำให้ไวรัสไม่สามารถเพิ่มจำนวนสารพันธุกรรม ได้ที่เรียกว่า อาร์ เอ็น เอ dependent อาร์ เอ็น เอ polymerase ก็คือ ยับยั้งเอนไซม์สิ่งที่อยู่ข้างในเนื้ออีก
อืม
ของตัวไวรัสไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้สองกลไกแล้ว
อืม
จับกับตัวนี้
จับไม่ได้ด้วย
จับกับ อาร์ เอ็น เอ
ค่ะ
กลไกที่สามก็คือว่า
อืม
จับกับเอนไซม์หลักที่เรียกว่า main protease อันนี้สำคัญมาก เพราะเป็นเอนไซม์ที่เป็นหลักกุญแจสำคัญในการเพิ่มจำนวนไวรัสที่จะต้องเพิ่มจำนวนเพิ่มจำนวนต่อไปและแบ่งตัวด้วย ซึ่งพอมันไปจับกับเอนไซม์ที่ทำหน้าที่นี้มันก็เลยทำงานไม่ได้
ค่ะ
กลไกที่สี่ยับยั้งเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ตัดโปรตีนขนาดยาวของไวรัสให้เป็นโปรตีนสั้นๆมันจะได้เอาโปรตีนเหล่านั้นนี่นะครับ ไปสำเนาตัวเองพอไปจับกับเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ตัดโปรตีนมันก็เลย
อืม
ทำสำเนาตัวเองไม่ได้
ไม่ได้ อา
และก็กลไกที่ห้าก็คือ ฟ้าทลายโจรกับทำหน้าที่นอกจับกับเซลล์ปอดแล้ว receptor ที่ปอดแล้วมันไปจับกับตัวหนาม
อืม
ของเชื้อโรคนี้ด้วย หมายถึงว่า มันไปจับทั้งตัวตัวรับและไปจับที่ตัวหนามมันจะมีสมุนไพรเดี่ยวอะไรในโลกนี้ ทำพร้อมๆกันห้ากลไก
ค่ะ อืม
ฟาวิพิราเวียอยู่แค่เรื่องเดียวคืออันที่สองเท่านั้น
ค่ะ
และมันก็มีผลน้อยด้วยในหลอดทดลองเอาละ แล้วเกิดอะไรขึ้น ฟังดูก็ดีมากมีสามร้อยเก้าคนดีขึ้น
ค่ะ
กรมการแพทย์แผนไทยทำได้ดี คณะวิจัยชุดนี้ก็ไปเทียบกับยาหลอก เพราะเหตุผลว่า มนุษย์เราเนี่ยแม้จะใช้ฟ้าทลายโจร ฟาวิพิราเวียหรือไม่ใช้
อืม
จะมีคนจำนวนหนึ่งหายป่วยเอง
ค่ะ
อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้กลุ่มเล็กๆมันมีโอกาสตีความของผลเนี่ย ได้คลาดเคลื่อนได้
อืม
ถ้าใช้น้อยไป
ค่ะ
เพราะอะไรครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หายเองได้ แต่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ย เวลาเขาวิจัยอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะวิจัยว่าเอ๊ะ ไอความแตกต่างมันแตกต่างกันขาดไหมในทางวิชาการคำนวณสถิติเขาจะมีค่าหนึ่งที่ชื่อ p value
ค่ะ
ค่า p นะครับ เขาบอกว่าค่าเบี่ยงเบนว่ามีนัยสำคัญหรือไม่ในการคำนวณในความแตกต่างทั้งหลายเนี่ยห้ามเกิน ศูนย์จุด ศูนย์ห้า
อืม
ทีนี้ กรมการแพทย์แผนไทยโดยคุณหมอกุลธนิตได้ไปยื่น แล้วก็สุดท้ายก็ถอนงานวิจัยออกมาในนั้นก็มีระดับปรมาจารย์ศาสตราจารย์คลินิก แพทย์หญิงสยมพรซึ่งเป็นนักวิจัยชั้นเอกคนหนึ่งนะครับ ก็ยังอยู่ในกระบวนการความผิดพลาดของงานวิจัยชิ้นนี้ด้วย
ค่ะ
ถ้าผู้ผิดพลาดยังไง ผู้ป่วยที่ไม่ได้กินฟ้าทลายโจรยี่สิบแปดคน
อืม
ได้กินยาหลอกไป เกิดอาการปอดบวมสามคน
อืม
หนึ่งนะไม่ได้กินฟ้าทลายโจรแต่กินยาหลอก
ค่ะ อืม
คือยาปลอมอ่ะ
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งผู้ป่วยที่กินฟ้าทลายโจรยี่สิบเก้าคน ไม่มีคนปอดบวมเลยแม้แต่คนเดียวคือศูนย์
ยี่สิบเก้า คนนะ
นะ
อา
แต่เขา ทีมเนี้ยเขาสนับสนุนสารสกัดไม่ใช่ผงยา ที่วิจัยอย่างเงี้ยคือสารสกัด
ค่ะ
แน่นอนถ้าเราฟังเบื้องต้นโอ้โหนี่ กินฟ้าทลายโจร andrographolide หนึ่งร้อยแปดสิบลงปอดเป็นศูนย์
อืม
กับไม่กินกินยาหลอกลงปอดเป็นสามมันก็ต้องจบแล้วสิ
ค่ะ
ถูกไหมครับ เขาก็ตีพิมพ์ว่างานวิจัยชิ้นนี้ค่า p-value ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเพราะมันได้
อืม
ศูนย์จุดศูนย์สามเก้าเฉี่ยวกันนิดเดียว
ค่ะ อืม
แต่ปรากฏว่าการคำนวณตรงนี้ทำไมมันถึงตีความอย่างนั้น ปรากฏว่าค่า p-value คำนวณผิด
คือค่าความแตกต่างเนี่ยถูกไหมคะอาจารย์?
ใช่ก็คือความเบี่ยงเบนน่ะที่มันจะผิดนี่นะครับจริงๆมันสามกับศูนย์มันก็จบแล้ว
อา อา ค่ะ อืม
แต่จำนวนมันน้อยไง เพราะมีคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะหายเองได้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า และมันก็น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ด้วย ปรากฏว่าเกิดการคำนวณอย่างไรก็ไม่รู้เกิดผิดพลาด
อืม
เพราะตัวเลขที่แท้จริงกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง
อืม
เกินค่า p-value ศูนย์จุดศูนย์ห้า
ค่ะ
ยุ่งแล้วครับ
อืม
มันเท่ากับว่าที่บอกว่า สาม คนไม่มีนัยยะสำคัญเทียบกับคนที่ลงปอด
อืม
คือระหว่างไม่มีผู้ป่วยเลยที่ลงปอด เทียบกับ สาม คนไม่มีนัยยะสำคัญมากพอ
ค่ะ
ก็เลยต้องถอนงานวิจัยออกมาเริ่มต้นใหม่หรือเพิ่มจำนวนมากขึ้น
ค่ะ
ไม่มีอะไรครับ เพราะมันจำนวนน้อยเกินไป และมีคนต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะหายป่วยเองได้ด้วย
ค่ะ
การตีความแม้ว่าไม่ลงปอดเลยนะครับ ยังถูกต้องถอนมาเลย เพราะเป็นเรื่องคณิตศาสตร์ที่ต้องสอดคล้องกับงานวิจัย
อืม อืม ค่ะ
ตามทันนะครับ คนก็มาถล่มกันใหญ่เลยว่าฟ้าทลายโจรไม่ได้ผล
ใช่ ค่ะ
สำหรับผมเนี่ยมันแค่ยังไม่ประสบความสำเร็จมากพอในการเทียบกับยาหลอกในงานวิจัยชิ้นนี้เท่านั้น
อืม ค่ะ
เพราะกลุ่มตัวอย่างยังน้อยไป
อืม
นะ ก็ทำมากขึ้นครับ ผมให้กำลังใจถึงแม้ผมจะไม่เห็นด้วยนะ ว่าให้ใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัม
อืม
แอนโดกราโฟไลท์อย่างเดียว
ค่ะ
จริงๆผมยังเห็นด้วยว่ากรมการแพทย์แผนไทยควรจะวิจัยคู่ขนานในการใช้ผงหยาบที่ชาวบ้านเขาใช้แล้วหายเนี่ย
อืม
ทำไมเขาถึงหาย
คือเอาข้อมูลจากเป็นจริงก็ได้นะคะเพราะตอนนี้ใช้
หายเยอะด้วย และจากความเป็นจริงที่อำเภอแม่ริมเนี่ย
ค่ะ
หายทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เรือนจำเชียงใหม่ เรือนจำกรุงเทพ และที่อื่นๆหายป่วยกันเยอะมาก
ค่ะ
ที่คลองเตยก็เช่นเดียวกัน ทำไมไม่ไปย้อนกลับครับว่าพวกนี้เขาใช้ผงหยาบยังไง
อา ค่ะ
แล้วก็แทนที่จะไปสนับสนุนผงหยาบในการวิจัย ก็ดันแต่สนับสนุนแต่สารสกัด เพราะว่าตั้งธงมาแล้ว อยากจะสนับสนุนสารสกัด
ค่ะ
แอนโดกราฟไลท์เอาล่ะ
อืม ค่ะ
ผมก็ย้อนกลับไปนิดเดียวครับปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
มันมีงานวิจัยไม่มีใครถาม คนก็โจมตีฟ้าทลายโจรแล้วบอกเอาแล้วฟาวิพิราเวียล่ะ
อืม
ปรากฏว่างานวิจัยของฟาวิพิราเวียก็เช่นเดียวกันครับ ไม่ประสบความสำเร็จเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ใช้
อืม
งานวิจัยครั้งนี้ก็ถือว่าใหญ่กว่า อาร์ ซี ที ของกรมการแพทย์แผนไทยอีก
ค่ะ
ก็คือเป็นการวิจัยที่เรียกว่า Meta Analysis หรือการวิเคราะห์อภิมาน คือเอางานวิจัยหลาย ๆ อันมาเรียงกัน และมาเปรียบเทียบกัน ผลสรุปว่ามันไม่ได้ลดอัตราการตายให้น้อยลง
อืม
และทำไมไม่มีคนคนไหนไปถล่มยาฟาวิพิราเวียบ้าง ไม่มีเลย
ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องมันตลกร้าย เพราะเพียงว่าฟ้าทลายโจร มันเป็นสมุนไพรบ้านๆที่ชาวบ้าน
ค่ะ อืม
พึ่งพาตัวเองได้
ค่ะ
ใช่หรือไม่ครับ
ค่ะ ก็ฝากกันเอาไว้นะคะ ฟาวิพิราเวียกับฟ้าทลายโจรในห้วงเวลานี้สองฟอนะคะ
สองฟอ
ฟากับฟ้านะคะ เหมือนกับต้องสู้กันอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่
แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือว่าณตอนนี้ทั้งเรื่องของเฉพาะกิจและฉุกเฉินเนี่ยพอใช้แล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องมาหากลุ่มตัวอย่างเลยนะคะอาจารย์ เพราะว่ามันมีกลุ่มตัวอย่าง
ครับ
แล้วเก็บกลุ่มตัวอย่างเหล่านั้นเนี่ยผลต่างๆเหล่านั้นเอามาใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปานเทพค่ะ
ครับ
ลาคุณผู้ชมก่อนนะคะ พบกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมนเนเจอร์